เวลาฝนตกมันสิ
ลูกครับ ลูกพูด
อิงเคยบอกว่าแม่ บ่โดนดอก
ได้ว่า
ถ้าเบิ่งหนูสิเฮ็ดให้แม่สบาย เพิ่นว่า
แล้วเว้าอีหลีบ่
เคยเว้า
บ่ เจ้าเชื่อบ่บัดนี้ ที่ตอนแรกๆ เชื่อบ่ แรกๆ ที่เขาเว้าคิดจังได๋
ทีแรกก็บ่มั่นใจ
ก็หัวก็ยิ้มซื่อๆ เนาะ ก็คิดว่าอัน
ก็เลยว่าเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนเถาะจั่งเว้า เออ เว้าแบบนี้ เฮ็ดให้มันได้ซะก่อนจั่งเว้า แม่ว่า อย่าฟ้าวฝันไปก่อน ถามมึงติแล้วแม่เว้าอีหลี
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ FC ไทสีเกด ชาแนล สู่คู่สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้ามาติดตามทางช่องไทสีเกด ชาแนล เป็นจังไดนะครับพี่น้อง หลังจากได้ยินคำเว้าคำจาของแม่น้อย เว้าจากับพ่อกานต์ชัย เมื่ออดีตที่ผ่านมาในเดือนระยะแรกๆ ที่เขามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่น้อยได้เว้าฮอดจอดถึงเรื่องคำเว้าคำจาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริง คำเว้าคำจาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบอกแม่ว่า สักมื้อหล่าสิพาแม่สบาย นั่นคือความใฝ่ฝันของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่ฝันมันเป็นจริงเร็วเกินความคาดหมาย หลังจากที่ได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ณ ช่วงนั้นที่เว้ากัน ทางบอสโจได้ให้รถตู้มาเป็นรถส่วนตัว แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปหน้าเวทีหมอร้องหมอลำมากมาย เป็นที่รักของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาย้อนฟังคำเว้าของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แบบชัดๆ แบบเต็มๆ กะสิเล่าสู่ฟังครับ บ่ได้เปิดให้ฟัง เปิดให้ฟังตั้งแต่ช่วงแรกเนาะพี่น้องเนาะ กะสิมาเว้าให้ฟังว่าคำเว้าคำจาของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมันเป็นจริงแนวใด หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีความปรารถนามาตั้งแต่น้อยแล้ว ว่าอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นนักร้อง อยากจะเป็นเจ้าของวง นั่นคืออดีตตั้งแต่ 11-12 ปีที่เว้าอยู่ทางรายการช่อง 11 แต่ความฝันเหล่านั้นมันก็เลือนลางครับ หลังจากจบ ป.6 ทางเมืองอุบล ย้ายมาเรียนมัธยมอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ตกระกำลำบาก ด้วยฐานะทางด้านครอบครัว แต่กะยังเฝ้าคิดเฝ้าฝันว่าเจ้าของสักมื้อหนึ่งสิหาเงินได้ซุมื้อ ได้บอกกับแม่หน่อยสักมื้อหล้าน่ะสิเฮ็ดให้แม่สบาย เว้ากับแม่หน่อยว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีเงินเข้ากระเป๋าซุมื้อ นั่นคือความคิดของเด็กน้อย ณ ขณะนั้นอายุ 13-14 ปี ว่าอยากมีเงินเข้ากระเป๋าซุมื้อ ความคิดของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งแตกต่างจากเด็กในวัยเดียวกัน เด็กน้อยในวัยเดียวกันแบมือขอพ่อขอแม่ เพื่อเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งต้องดิ้นรนต่อสู้ เพื่อสิได้เงินได้คำมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ หลักสิบหลักร้อย แต่ความฝันกลายเป็นจริงเร็วกว่ากำหนด ในวัย 16 ปี ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อออกซิงเกิลแรก ได้เว้าได้จากับบอสโจ หรือว่าพ่อโจว่า หน้าแบ้ๆ สิพาพ่อโจรวย สิพาพ่อโจดัง เรื่องการถ่าย MV อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอยากเป็นนางเอก MV กับเขา พ่อก็เลยได้แซวว่าหน้าแบ้ๆ นี่นะ สิเป็นนางเอก ด้วยคำเว้าคำจา ความใสซื่อบริสุทธิ์ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ก็เลยว่าหน้าแบ้ๆ นี่ล่ะ สิพาพ่อโจดัง และคำเว้าเหล่านั้นครับ มันเหมือนเป็นวาจาสิทธิ์ สมหวังดังใจหมาย หรือว่าสมหวังดังใจปอง เฮาสิเห็นได้ว่าบอสโจ ตั้งแต่บัดนั้นครับ เริ่มจะมีชื่อเสียงขึ้นมา จากคำเว้าคำจาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่แม่นแต่บอสโจครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงดัง ผู้บริหารก็ต้องดังไปนำ คนอื่นๆ ก็ดังไปพร้อมกัน หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้นำพาเจ้าของดังอย่างเดียว แต่นำพาคนอื่นดังไปด้วย ประสบผลสำเร็จไปด้วย คำเว้าคำจาของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จั่งได้รับสมญานามว่าอุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์ พูดคำไหนคำนั้น บ่ว่าจะเป็นเรื่องศาสตร์ของตัวเลขก็ดี บ่ว่าจะเรื่องของความสำเร็จก็ดี นั่นคือคำเว้าคำจาฝันที่เป็นจริงของแม่หน่อยที่ได้มาเว้ามาจากับพ่อกานต์ชัย เว้าถึงเรื่องราวก่อนที่สิมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง จากคน นี่คือวาจาสิทธิ์ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่คือความฝันที่เป็นจริงของครอบครัวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีรถคันโก้ มีบ้านหลังโตหลังงาม มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ลานสนามทุ่งนา บ้านสี่เหลี่ยม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม